ครับสวัสดีครับ วันนี้อดัม ชาเนล นะครับจะ ชวนท่านมาทำแกงขี้เหล็กใส่ปลา ย่างกันนะครับ ขั้นตอนการทำแกงขี้เหล็กเนี่ยไม่ยุ่งยากสลับซับซ้อนอะไรนะครับแต่เพียงแต่ถ้าทำไม่เป็นแล้วก็อาจจะขมก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับท่านก็นำยอดขี้เหล็กนะครับ รูดเอาแต่ใบเอาก้านออกนะครับแล้วนำใบขี้เหล็กเนี่ยลงมาต้มในน้ำนะครับ ให้เดือด ให้เดือดมากๆนะครับต้ม น้ำที่หนึ่งน้ำที่สอง น้ำที่สามนะครับเพื่อที่จะลดความขมออกไปนะครับเมื่อต้มถึงสามครั้งแล้วเนี่ยก็จะได้ใบขี้เหล็ก พร้อมที่จะ นำมาแกงขี้เหล็ก กับปลา ย่างแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาด้านเครื่องเครื่องปรุงแกงขี้เหล็กนะครับ เครื่องปรุงก็คือจะต้องมีหนึ่งกะทินะครับกะทิ ถ้าแกงขี้เหล็กใบขี้เหล็กหนึ่งกิโลกะทิก็เอาสักครึ่งกิโล นะครับ ก็ได้นะครับหรือว่าหนึ่งกิโลก็จะหวานดีถ้ามันเยอะ ประการที่สองนะครับท่านต้องใช้กะปินะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ ประการที่สามท่านก็จะต้องใช้เครื่อง เอ่อ กะทินะครับเครื่องกะทิก็จะประกอบไปด้วย ตะไคร้นะครับขมิ้น แล้วก็ กระเทียม นะครับ พริกขี้หนู ควรจะเป็นพริกขี้หนูแห้งนะครับ แล้วก็นำมาปั่นให้ละเอียดนะครับพริกไทย นะครับ นำมาปั่นให้ละเอียด สี่ประการนี้นะครับ เมื่อละเอียดแล้วก็ นำมาใส่ คนกับน้ำกะทิ ให้เข้ากัน เมื่อน้ำกะทิเดือดก็ให้ใส่ ยอดขี้เหล็กลงไปนะครับ ต้มจน ยอดขี้เหล็กกับน้ำกะทิเข้ากันดี ก็ใส่ ปลาย่างลงไปตอนนี้ก็คือผมจะใส่ปลาย่างแล้วนะครับขั้นตอนผมทำมาหมดแล้วนะครับ ก็ใส่ปลาย่างนะครับ ใส่ปลาย่างลงไปปลาย่างใช้ปลาอะไรก็ได้ครับปลาทู ปลาโอ ปลา ได้ทุกชนิด ปลาน้ำจืดปลาช่อนนะครับ ได้ทุกประการครับ สามารถใช้ได้หมด เนี่ย ท่านจะดูนะครับว่าสวยงาม นะครับ เปิดไฟร้อนไฟแดงนะครับ ใส่ปลาลงไปแล้ว เราจะแกงไม่ค่อยมีน้ำนะครับเอาไว้แห้งๆ จะอร่อยกว่าแต่ว่านี่มันมืดหน่อยนะครับ มืดหน่อย ครับใส่ปลาลงแล้วปล่อยให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ นี่คือแกงขี้เหล็กนะครับ อร่อยมาก หวานมันนะครับ อร่อยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครว่างๆก็ลองทำดูนะครับ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไร ถ้าท่านทำใบขี้เหล็กเองไม่ได้ก็ซื้อใบขี้เหล็กจากตลาดมา ก็ทำตามขั้นตอนที่ผม บอกให้ฟังนะครับ ท่านก็สามารถทำแกงขี้เหล็กได้เป็นอย่างดีนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า แกงขี้เหล็กที่ผมทำหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ หน้าตาแกงขี้เหล็ก ทำเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองติดตามชมดูนะครับ สวัสดีครับ